안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อเลยกับความเผ็ดทะเลเดือดเผ็ดทะเลร้อนนะครับความแซ่บของลิซ่ากับรูปใหม่ล่าสุดที่ลงใน Instagram ส่วนตัวของลิซ่าเองนะครับเที่ยวรอบโลกกันไปเลยหนึ่งลิซ่าพาเที่ยวทะเลไทยแบบแซ่บๆพาไปเที่ยวต่างประเทศแบบสวยหรูและก็แอบขายของนะครับที่เป็นแบรนด์ระดับโลกไปอีกหนึ่งโพสต์ใหม่ล่าสุดของลิซ่าใน ไอ จี เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วในตอนนี้ยอดไลค์เนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็คอมเมนต์ก็มารัวๆนอกจากนั้นเนี่ยก็สร้าง engage ให้กับลิซ่าและสื่อต่างๆเนี่ยก็พูดถึงลิซ่ากันมากๆเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือบ้านเรานั่นเองเพราะว่าครั้งนี้ลิซ่าเนี่ยเที่ยวในบ้านด้วยนะครับทั้งเที่ยวทะเลไทยนั่งเรือไทยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปที่ประเทศไทยด้วยสื่อไทยเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าลิซ่านั้นเนี่ยทำทะเลเดือดไปหมดแล้วในตอนนี้ลืมความสดใสของทะเลมาดูความแซ่บของลิซ่านะครับแต่ก็เป็นความแซ่บในแบบฉบับของลิซ่าจริงๆแซ่บแบบสดใสร่าเริงแจกความเป็นสาววิตามินซีให้กับทุกคนที่ได้ดูรูปต้องยิ้มตามแน่นอนนะครับแค่ชุดบิกินี่ของลิซ่าเนี่ยก็สดใสเกินต้านแล้วเจอรอยยิ้มลิซ่าแอคแท็กเข้าไปอีกสื่อไทยหลายสื่อในตอนนี้ก็คือแชร์เรื่องลิซ่ากันเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราเดลี่เอ่ยมติชนเอ่ยนะครับหรือว่าจะเป็นข่าวสดก็มีไทยรัฐก็ด้วย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมา หลังจากที่ลิซ่าลงรูปนะครับก็มีหนึ่งในทีมงานที่ได้มีโอกาสขึ้นไปดูแลลิซ่าแล้วก็เพื่อนๆนะครับครอบครัวของลิซ่าที่ไปเที่ยวด้วยกันทริปนี้ออกมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ออกมาพูดถึงโมเมนต์ที่สุดประทับใจว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ขึ้นไปดูแลลิซ่าแล้วก็เหล่าพี่ๆเหล่าครอบครัวของลิซ่าในการเที่ยวครั้งนี้ตลอดระยะเวลา เจ็ด ชั่วโมงที่อยู่บนเรือ ทีมงานนะครับจาก Once Yachting นะครับซึ่งก็เป็นเรือที่ลิซ่าเนี่ยนั่งไปนั่นเองออกมาเล่าถึงประสบการณ์ว่าดีใจมากๆเลยที่ได้ขึ้นไปดูแลลิซ่าแล้วก็พี่เดียน่านะครับเป็นคนติดต่อมานั่นเองอยู่ในทุกโมเมนต์ทุกเหตุการณ์ดีๆนะครับกับลิซ่าเนี่ยก็คือพี่เดียน่าพี่สาวคนสวยที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าจะตามไปเพิ่มยอด engage ให้ทุกครั้งเลยพี่เดียน่าเองเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะครับนัดกันมาเลยว่าจะต้องมีทีมชุดว่ายน้ำสีส้มแน่นอนเพราะพี่เดียน่าเนี่ยก็ใส่สีส้มลิซ่าเองเนี่ยก็ใส่สีส้มแล้วก็มาเป็นส้ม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 หมดเลยนะครับเรียกได้ว่าลงรูป ไอ จี หนึ่งโพสต์แตกแตนไปทั่วโลกอันนี้คือของจริงเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะกระหึ่มขนาดไหนชุดว่ายน้ำสีส้มของลิซ่าเนี่ยจะต้องขายดิบขายดีแน่นอนเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะโซเอาไหมกับลิซ่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆพูดถึงกันในตอนนี้ก็คือรอยสักของลิซ่านั่นเองนะครับที่บอกว่าได้เห็นเต็มๆตาแล้วเป็นรอยสักที่สวยแล้วก็เหมาะกับลิซ่ามากๆยิ่งตอนที่ใส่บิกินี่เนี่ยมันเหมาะจริงๆรอยสักที่เพิ่มความเซ็กซี่ เพิ่มความน่าค้นหาให้กับลิซ่าเข้าไปอีก และเราเนี่ยก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าการมีรอยสักนั้นไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ได้แปลว่าเป็นคนไม่ดี มันคืองานศิลปะนะครับ ถ้าหากทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนใคร ดังนั้นเนี่ยการมีรอยสักไม่ผิดเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ชอบชุดว่ายน้ำของลิซ่าหรือเปล่า และให้คะแนนความทะเลเดือดของลิซ่าเนี่ยเต็มสิบเท่าไรกัน คอมเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ